มากินข้าวทุกคน นี่ฉันจะบอกวิธีละลายน้ำพริกปลาฉลาดเด้อ
จ้ะ
อันนี้ก็ตักจากกระปุกอะแล้วก็ใส่ถ้วยนี่ฉันเติมน้ำอุ่นไปนิดนึง ถ้าจะกินเปียกนะ ถ้าจะละลายนะ ก็เติมน้ำปลาไปนิดนึงค่ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะเติมน้ำอุ่นนิดนึงนะดูกับข้าวมีอะไรบ้างบรรยายไป
จ้ะ วันนี้มีปลากระบอกแดดเดียวทอดนะจ๊ะอ่อมหมู ส้มผัก
เติมน้ำอุ่นลงไปอีกนิดนึง
พริกปลาฉลาด
มันจะได้เร็วๆหน่อย น้ำพริกปลาฉลาดของสุนารีค่ะ
แต่วันนี้ขอนำเสนอนะจ๊ะ
มะเขือ ทุกคนค่ะที่เก็บมาเช้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยว้าย ให้ดูเนื้อ
โอ้ย
คุณค่ะ ไม่น่ากินต้องเห็นหน้าฉันนี่แหละ
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ
ขาวจั๊วจริงๆโอ้
โอ้ย
ย
เสียงกรอบ
ใจดูเด้อ เสียงหมาก็พอหมา
มีคนแซว
โอเคกินละเดี๋ยววันนี้จะไปงานพิษณุโลกจ้า
จ้ะ ทำเวลานี้
ปลาร้าสุนารีน้ำพริกปลาฉลาดสุนารีอันนี้กับผักกาดที่ดองไว้นี่กับผักในบ้านหมดเลยอ่อมค่ะทำอ่อม
จ้ะ
แต่อันนี้ซื้อมาจากดำเนินที่วันนั้นไป นะ
มะเขือ
กรอบมาก นี่กับผักแคลที่แปลง
จ้ะ
ผักแคลข้างบ้าน
ปิ่น
เติมน้ำปลา ฉันไม่กินเค็ม
ค่อยๆใส่ค่อยๆเหยาะ ชิมไป
สะใจจริงๆ อันนี้มีแรงขับรถสบายถึงพิษโลกวนกลับไปอีกรอบไม่ได้อะ
เกินไป ภูมิใจนำเสนออีกนะจ๊ะ
ผักชีลาวของเราค่ะ
จ้ะ
ปลูกไว้ที่แปลง
ไม่ต้องกลัวกินแบบบายใจอ่ะ
สบายใจจริงๆ
โอ้ นู่น
แต่เราก็แช่ เบกกิ้งโซดานะ
จ้ะล้าง
เราก็ล้างเพราะว่ามันก็มีพวกดินที่มันผสม ขี้วัว
จ้ะ
ขี้ไก่ขี้หมูอย่างเงี้ยน่ะ มีเชื้อลงเชื้อราพยาธิพเยอะ จะดีดไหม
ปลอดสารยังไงแต่เราก็ต้องล้างนั่นแหละค่ะทุกคน
ล้างสะอาด
จ้ะ
แช่ไว้เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมง ทอดมันต้องอย่างนี้ลูก
จ้าแม่จ๋า
ทีหลังจะไปทอดเที่ยว
จ้ะ
ไฟแรงไม่ได้นะคะ
ใจร้อนก่อนไฟ
ไฟแรงก็ไม่ได้นะลูก
จ้ะ
ต้องแบบนี้แหละ
ต้องแบบนี้ จ้าทอดสวยงามนะคุณแม่บอกว่าให้ทอดไฟอ่อนๆวันนั้นทอดมาคือขมปีเลยอ่ะ
ไฟอ่อนๆใจเย็นๆให้มัน รีบ
คุณแม่หายเลย
กินได้ยันหัวเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยเห็นค่ะเบิ่งแน่
แคลเซียมทั้งนั้นเลย
อือหือ คาโกเซียมวยว่ะ
วันที่ฉันไปเดินซื้อปลา มีหลายคนถามว่าเขาใส่ยาไหมเขา แช่ยาไหม เวลาฉันซื้อพวกของสดฉันจะดูนะถ้ามีแมงวันตอมถือว่าระดับหนึ่งปลอดภัย
จ้ะ
แล้วหมู่บ้านนั่นนะหมู่บ้าน บ้านไร่ชาวเหนือ ตรงดำเนินสะดวกเขาทำพวกปลาเค็มขายอย่างเดียว
จ้ะ
ฉันไปสั่งดิน ที่ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านปลูกผัก
ค่ะ
สั่งมา4 ตันค่ะ
จ้ะ
เอามาโทษทีจ้ะจะ เอามาลงที่ร้าน ฉันปรับที่ร้านเป็นแปลงผักแล้วฉันจะปลูกผัก ปลอดสารขาย พวกผักกาด ผักสลัดผักอะไรพวกนี้แหละผักที่อายุสั้นน่ะ
จ้ะ
มะเขือ ตอนปลูกขึ้นน่ะ
จ้ะ ไม่ต้องห่วงจ้ะ เรื่องความปลอ
หวานจริงๆหนูอ่ะ
ดภัยไว้ใจศูนย์ค่ะ
อันนี้มาจากโคราชเด้อ
จ้ะ
ผักกระบานปลูก
ส้มผัก
โอ้ย ตัดใจแท้
ว่าหวังไหมคะ
ๆว่าวางเลยอย่าว่าจะพิษโลกเลยตอนเนี้ย
ถึงเชียงใหม่
ไปถึงเชียงใหม่เลยอะ วนไปวนมากลับได้3-4 รอบเลยอะ
คุยผักเนาะ
บอกมึงวนขนาดนั้นจะเดี๋ยวมึงตุเลง
อือหือดูสิดูสิคุณ
กินตอนแกงอ่อมหน่อยดิ
แกงอ่อมนี่มะเขือก็มะเขือเราปลูก
ของเรานี่แหละ
ไม่
ทุกอย่างนะ
ชีลงชีลาว
แต่ว่าหมู หมูซื้อเขาเด้อ
หมูตลาด
อะไรลูก อะไรลูก หืม เป็นอะไรลูก ฝุ่นมันเยอะ หน่อย ฝุ่นเยอะขนาดหมายังหืดอ่ะ
ไปไหนต้องใส่แมสนะคะช่วงนี้
ใช่ เราก็ต้องใส่นะ เอาละ เอาละ
เอาละ เอาละ
อืม อืม